<laughs> จ้าพังพินทองเลิกงานมาแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่อ้อยนะคะ ที่เมตตาปิดร้านให้กับพังพินทองพลายบัวขาวนะคะ และก็ขอบคุณคุณแม่อีทด้วยนะคะ ที่เมตตาเปิดร้านให้กับน้องด้วยนะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้าคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาคุณแม่จ๋า ร่ำรวยเงินทองนะคะ นี่น้องเลิกงานมาทานแล้วคุณแม่จ๋าพังพินทองนะคะ อันนี้น้องบัว ช้างเผือก ยังไม่ได้อาบน้ำคุณแม่ ผู้สาวอาบน้ำแล้ว ดีใจมากๆเลยจ้าวันนี้ได้ปิดร้านเร็วนะคะ นี่พี่บัว <laughs> เดือนนี้พินทองก็เข้าเดือนที่16นะคะ กับการตั้งท้อง ใกล้แล้วคุณแม่จ้าใกล้คลอดแล้วจ้า บัวจะได้เป็นนาแล้วคุณแม่ นาบูบัวนะบัวขาวกับแม่พินทอง ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋า อันนี้ กินหมดแล้วนะบัวกินหมดแล้ว บัวกินเยอะแล้วบัว <laughs> หมดแล้ว พินทอง <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้ก็เลิกงานช่วงเลิกงานแล้ว5:30จะพาพังพินทองไปที่หลักก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมารับน้องบัวไปทีหลัง กินน้ำคุณแม่
มือจับนมพอเฉยเลย
จับนมผู้สาวได้ยังไง
กระโดดนมเนี่ย กระโดดนมเนี่ย กินนั่นเนี่ย เขากินแน่โอ้ยจะมีวิทยายุทธพอยุ
<laughs> นี่คือจอมยุทธเด้
ให้บัวกินน้ำแน่ ให้บัวกินน้ำเอาบัว กินหลายก็มู
อืม
พอเมื่อเราไม่แย่งเขาอีก
เด็กน้อยว่างงานนะนี่ กินเยอะ ไม่ได้ทำงานเท่าพี่เลย
พี่หาเลี้ยงเนาะ
<laughs>
เฮ็ดหลาย พี่ออกมาหาเลี้ยงออกพี่ออกลูกหาเลี้ยง
เออ
ขึ้นเลย
พี่ออกลูกหาเลี้ยงพี่คืนนะบัว
ไม่มาขี่ข้านเลย
<laughs>
บ่ได้นะ ครับลาที่เลี้ยงอยู่ เลี้ยงมือเดียวเลย
หมดแล้ว คิดถึงกันแรงคุณแม่สองสอง พินทองนะคิดถึงน้องแรง เจมไปนู่นแล้วพินทองไปนู่นแล้ว
ถอยมาถอยมา ถอยมาเร็วมาเร็วมามามา
ยายแกะตั้งผลไม้ไว้ดิ
ถอยมา มา มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่นี่นี่ ครับครับเดี๋ยวพ่อไปกินทองไปปลูกก่อนไปไปไป
ไปแล้วนะคะคุณแม่จ๋า
ไปเร็วไปไป ไปไปไป มา มาเร็วมา แม่ มา เออ
ผู้บ่าวบัวค่อยตามหลังไปคุณแม่
ไปเออ มาเออไป
บ๊ายบายนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ใจดีทั้งสองท่านด้วยจ้า บ๊ายบายค่ะ